สุดสัปดาห์ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ในประเทศไทยนะครับ ภาพยนตร์ของคริสโตเฟอร์โนแลนทำรายได้สูงสุดในประเทศไทยด้วยรายได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาททั่วประเทศจากการรายงานของ Box Office Thailand แต่สำหรับทั่วโลกเรื่องนี้ทำรายได้รวมสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งนับว่าเป็นการเปิดตัวที่สูงที่สุดของภาพยนตร์ที่เขียนบทกำกับและโปรดิวซ์โดยคริสโตเฟอร์โนแลนเป็นต้นฉบับนะครับ ลงทุนไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ทั้งทั้งที่ใช้ดาราจำนวนมากขนาดนี้ที่เป็นดาราใหญ่เกรด A ด้วยนะครับ แล้วก็ถ่ายทำด้วยกล้อง IMAX และฟิล์มทั้งหมดอีก นับว่าประหยัดได้เพราะไม่มีค่า ซี จี ครับ ที่อเมริกาเปิดตัวเป็นอันดับสองรองจากบาร์บี้ทำรายได้ไป แปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นสัปดาห์แรกในประวัติศาสตร์ที่ภาพยนตร์อันดับหนึ่งเปิดตัวได้เกินร้อยล้านและอันดับที่สองยังจะได้ถึง แปดสิบ ล้าน